สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ข้อมูลผิดมั้ย สวเรียกศิธาเอี้ย จบแค่ม.ปลาย หมอของขวัญ ฟาดการศึกษาสำคัญ ชาวเน็ตขุดแชร์ประวัติของสวกิตติศักดิ์ บุคคลที่เรียกศิธา ทิวารี พรรคไทยสร้างไทยว่าเอี้ย อ้างเป็นข้อมูลจากสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาว่าจบแค่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประเด็นนี้ร้อนแรงขึ้นมาเนื่องจากนายศิธา ทิวารี พรรคไทยสร้างไทย ได้ออกรายการหนึ่งแล้วได้มีการพูดคุยกับสวกิตติศักดิ์ รัตนวราหะ โดยการโต้เถียงมีอยู่ช่วงหนึ่งที่กลายเป็นกระแสรุนแรงว่า ศิธาตัวเล็กๆ ไม่ขวางมาก ขวางมากคือคนให้กำเนิดสว สวเป็นตัวเข้ ตัวย่อลงมาระดับรุ่นน้องกิตติศักดิ์ อย่างนี้ถ้าผมบอกว่าคุณศิธาเป็นเหี้ยได้ไหม ศิธาได้ครับ ท่านมีสิทธิ์จะพูด ผู้ฟังเขาจะวินิจฉัยเองถึงวุฒิภาวะของแต่ละคนครับ กิตติศักดิ์ ได้คุณก็เหน็บแนมนะ มันก็ไม่ต่างกัน เจ๊ากันไปละกัน ศิธาได้ครับ ไม่มีปัญหา กิตติศักดิ์ ศิธาเป็นเหี้ยแล้วกัน อ้าว ศิธาได้ได้ ท่านคุยกับเหี้ยรู้เรื่องก็ดีฮะ จากประเด็นถกเถียงในรายการดังกล่าวทำให้ประชาชนเกิดความไม่พอใจสวกิตติศักดิ์ รัตนวราหะ เป็นอย่างมาก จึงได้ทำการค้นหาประวัติถึงสมาชิกวุฒิสภารายนี้ว่าเป็นใครและเคยมีผลงานอะไรบ้าง แต่กลับเจอเรื่องที่น่าตกใจ เมื่อทางเว็บไซต์สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเปิดเผยข้อมูลพบว่านายกิตติศักดิ์ รัตนวราหะ มีระดับการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าวุฒิการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายยิ่งทำให้ประชาชนสงสัยเข้าไปอีกว่าสวรายนี้จบแค่ม.6 ได้อย่างไร ในขณะที่หมอของขวัญ ฟูมจิตนิรันดร์แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ผ่านอินสตาแกรมว่าเดี๋ยวนะสวปากดีเจ้าของวลีที่ถามแดดดี้ศิธาว่าเป็นเอี้ยได้ไหมเงินเดือนเป็นแสนการศึกษาจบม.6 เนี่ยนะ ถึงว่าเอาคนจบม.6 มาตรวจสอบนายกจากฮาร์วาร์ดเจริญละทีนี้ตามกฎหมายสวต้องจบปริญญาตรีไหมคะผู้รู้ช่วยตอบที #การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ #สวกิตติศักดิ์ #สวมีไว้ทำไม อย่างไรก็ตามข้อมูลข้างต้นยังไม่มีการยืนยันว่าเป็นจริงหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ